แหวว เป็นหยังคือหัวฟูแท้แหวว
โอ้ย อีนี่เอ้ย ได้ยินเสียงบ่ โอ้ย กะกลุ้มใจเรื่องเงินเรื่องคำนี่ล่ะสู เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีเงินคำมาจ่ายอันค่าบ้านค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ เศรษฐกิจก็คือเป็นจั่งซี้ นี่ติเปียต้นบักเขียบนี่ติ
นี่ละ นี่ละ นี่ละ
โอ้ย คือต้นน้อยแท้ เฮ็ดจั่งใดคืออธิษฐานติ
อธิษฐาน
สาธุเด้อ เจ้าพ่อเจ้าแม่ เจ้าพ่อต้นบักเขียบ เจ้าแม่ต้นบักเขียบเอ้ย ทุกข์ยากหลาย ให้ลูกหลาน อันลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ก็ขอให้อันได้ตามความมุ่งมาดปรารถนา ได้ตามความประสงค์แน่เด้อ สาธุ แม่นๆ เลยเด้อจ้ะเด้อ แม่นๆ เลยเด้อ โอ้ ไปเนาะพี่น้องเอ้ย ตัวเลขเนาะ
เป็นยังละแหวว เป็นยังละแหวว
บ่เห็นดอกตัวเลขอะ
เอ้า คือสิบ่เห็น เป็นหยัง
โอ้ย คัด โอ้ย มึงถามมา โอ้ย
เป็นหยังแหวว เป็นหยัง
โอ้ย
โอ้ย แล้วก็ลืม เห็นบ่แหวว
บ่
อ้าว มึงเป็นหยังกะสัน
เหม็นขี้แมว บ่มีดอกตัวลงตัวเลขนะ อุ้ย เศร้าเศร้า